อุ้ยพี่นนท์ ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริง
หนูไม่เคยหวังอะไรจากพี่นนท์เลยจริงๆเดี๋ยวร้องไห้นะเว้ยขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้พี่นนท์อยู่ที่หน้าซุ้มประตูทางเข้า Safari world นะครับผมพอดีพี่นนท์ไม่ได้มาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับผมแล้วก็เนื่องในโอกาสวันตรุษจีนนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่นนท์จะ พาพี่ก้อยมาเที่ยวไม่รู้ใครจะพาใครมาเที่ยวนะครับผมเนี่ยมันมีสองที่นะพี่นนท์ก็จำไม่ได้แล้วตอนเคยมาเที่ยวตั้งแต่สมัยเด็กๆนะจะมี Safari world แล้วก็เนี่ย สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแล้วก็จะมีโซนอะไรอีกเนี่ย เอ๊ะตรงนู้นเขาเรียกโซนอะไรนะ เนี่ยเขาก็จะมีตารางโชว์นะช่วงเช้าอุรังอุตังสิงโตทะเลเนี่ยมีเวลาบลาบลาบลาเรียบร้อยตอนนี้เรามาถึงก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะทันรอบไหนอะไรยังไงเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะนี่ฮาวนี่ค่ะตอนนี้ก้อยก็รอพี่นนท์อยู่นะคะ ก็เออวันนี้นัดพี่นนท์ไว้แล้วก็อาสาจะขับรถให้นางวันนี้ก็อยู่บนรถก้อยแหละเนี่ยเราพี่นนท์อยู่พี่นนท์กำลังจะมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันนานที่สำคัญที่เห็นแต่งตัวอย่างเงี้ย มารับมารับอั่งเปาซองแดง ดูสิว่าพี่นนท์จะให้อั่งเปาก้อยไหมนะเพราะว่าวันนี้ก้อยก็มีเซอร์ไพรส์พี่นนท์เหมือนกันแหละ <laughs> อุ้ยมาแล้ว นี่ฮาว
นี่ห่าวแปลว่า
นี่ฮาวแบบว่าสวัสดี
อ๋อสวัสดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซิงเกียยุอีซิงนึกว่าชายโอ้โหแต่งตัวแดงแปรดมาเลย
อั่งเปาตัวตัว ไต
แปลว่า
แบบว่าเออแบบ
ไม่เอาอ่างเปา
ขอ อ่างเปาสับซองข้างในเยอะ
เอาเหรอโอ้โหนี่แอร์เย็นเจี๊ยบจะไปไหนคะ
ๆจะไปดูซาฟารีข้างในซาฟารี
จะไปดูซาฟารีเคยมาปะ
เคยมาตอนแบบ สิบปีที่แล้ว
จริงปะ
หนูอยากมาเพราะว่าหนูอยากรู้ว่าเออไม่ได้มาสิบปีเนี่ย
อืม
จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปไง
ใช่ โปรดสังเกตนะครับพี่ก้อยในหัวเลยพวงมาลัยมานิดเดียวนะ <laughs> พร้อมยัง
นี่หนูเคลียร์รถเพื่อพี่นนท์พร้อมค่ะ
จริงไหมอ๋อนี่ต้องเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์ไปไหนไปข้างหลัง
ไป
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้โหรถผู้หญิงนะ เนาะ ไปยัง
พร้อม ขึ้นมาไอ้น้อง
พร้อม เอาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ผู้โดยสารคะ
ขา
ล้างมือให้สะอาดด้วยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับผม
อ่ะค่ะถือกล้องยังไง
ขอเพลงที่มันถูๆหน่อย
เพลงอะไรของพี่นนท์
พี่คะพี่คะขอเพลงที่มันถูๆหน่อยค่ะ
พี่ก้อย กระจกหรือ iPad โคตรใหญ่อะ ดูดิ โอ้กระจกใหญ่มาก
ผู้หญิงผู้หญิงต้องเข้าใจอ่ะแบบว่าเออแบบเราต้องมี กระจกกระจกอย่างเงี้ยมันมันเล็ก
ใช่ไหม
นี่หนูแต่งแต่งหน้ามาเพื่อมาเอาอั่งเปา
จริงปะแต่อย่างนี้จะได้เหรอเอ๊ะจะให้ดีเปล่าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาขันมาขอก็ได้ขอแบบเปิดหม้อ
อะไรวะ
เอาถ้าพี่นนท์ไม่ให้หนูก็จะไปนั่งอยู่ข้าง
อ๋อ ไปพาพี่เที่ยวเดี๋ยวพี่จัดอั่งเปาให้มีซองอย่างนี้เลยเนี่ยอุ้ยนี่สวยนะน่ารักอ่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตุ้งแช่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 
กุ้งแช่กุ้งแช่อ๋อ
หรือจะเป็นกุ้งอินเดีย กุ้ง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 
มุกอะไรวะ
กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งอ่าโอเคไปเถอะไปเถอะ
กุ้งกุ้ง ล็อกรถแล้วไม่ให้ลง
อ้าว เราได้บัตรกันมาแล้วนะครับนี่อันนี้
อันนี้ก็เป็นรอบที่เราจะเข้าไปแต่ว่าก้อยอ่ะคิดว่าอยากจะเข้าไป ขับรถไปดูสัตว์อ่ะคือแต่ก่อนอ่ะขับรถไม่เป็นแล้วก็ต้องแบบมีคนขับให้ตอนนี้ขับรถไปแล้วก็อยากจะแบบเอ้ย
อ่าฮะ อือฮึ ขับให้บ้างใช่ปะ
ขับเองบ้างอะไรใช่ใช่
บัตรสองใบนี้นะครับเป็นมันจะมีบัตรรายวันแล้วก็บัตรรายปี
ค่ะอันนี้บัตรบัตรรายวัน
อันนี้บัตรรายวันทั้งหมดก็คือคนละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทอันนี้คือเข้าได้ทั้งสองโซนเลยก็คือแบบ
ขับรถเข้าไปชมสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่จะ ใช่ไม่จำกัดเวลาถ้าบัตรรายปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นตารางรอบที่แบบเออมีรอบอะไรบ้างแต่ก้อยอ่ะคิดว่า ก้อยจะไปท้าทายกับนกเพราะว่าก้อยกลัวนกพี่นนท์ดูซิแบบคอจะแตกไหม
อ่า อ๋อ
แล้วก็ เดี๋ยวจะรอบสุดท้ายเดี๋ยวแบบเลือกกันให้พี่นนท์เลือกละกันว่าแบบจะไปไหน
จะไปไหนได้จัดไปเดี๋ยวรอบแรกเราขอขับรถเข้าไปในโซนของซาฟารีก่อนโอเค
ได้โอเคค่ะลุยค่ะ
โอเคไปเลยคนขับรถ มา แอะแอะ
สวัสดีค่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อ อ๋อนี่แค่ตรวจเหรอ ต้องต้อง
ขวาปะ
ให้ซ้ายดีพัก
อ่ะสวัสดีอ๋อ
แล้วแล้วบอกเคยมาแล้ว
เด็กๆอ่ะมาก็หลับคุณครูพามาแล้วก็แบบจับ
เหรอ มาก็หลับ
ไม่มาแล้วก็จับจับต่อแถวกันอ่ะ
เหรอ
ต่อแถวแบบจับไหล่เพื่อนๆอยู่หน้าสุดตลอด
อ๋อ เพราะว่าอยู่ข้างหลังจับเพื่อนไม่ทันไม่ถึง
ใช่เพื่อนสูง
อ๋อเพื่อนสูง
ดีค่ะ
ไม่ลงจากรถไม่เปิดกระจกนะครับ
ครับ
ที่คืนให้เป็นบัตรดูโชว์อย่าให้หายนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้กวางเอ้ยมาลายจริง
เอ้ามาแล้วจริงสิ
เขาให้เข้ามาเขาเจออย่างเงี้ยเนี่ย
เออเขาห้ามเปิดกระจกนะจ๊ะอันนี้คือเราก็สามารถค่อยๆขับได้นะฮะ ไปเรื่อยๆเฮ้ยม้าลาย
แต่ว่าเขาน่าจะแยกโซนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเสือกินมาลาย
อ้าวชัวร์สิ
เหมือนเคยดูในสารคดีอะเนาะ
ม้าลายนี่ลายมันไม่เหมือนกันนะก้อย
ทำไมอะคะ
ม้าลายตัวสีขาวหรือตัวสีดำ
ขาว
ขาวลายดำหรือว่าดำลายขาว
ได้ทั้งสองขาว
เฮ้ยไม่มันมีมันมีอันนี้จริง
ขาวลายดำ ดำลายขาวขาวลายดำ
ตัวขาวลายดำใช่ไหม
ใช่
โหนกเพียบเลย
เราอยากแบบหนูอยากไปโซนไหนรู้ไหมหนูอยากไปโซนเสือ
โซนเสือ
ใช่แบบพอถึงเสือแล้ว
มันเข้าไหมมันเข้าเสือได้ไหมเข้ามั้ง
เข้าได้ละเสือก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ
เนี่ยดูนกสิอันนี้นกอะไรอ่ะ
นกที่มันกินปลา
นกกาบบัว yes ไปดูเอ้ยมันก้าวขาพร้อมกันเลยเว้ยเฮ้ย
อืม
ไอ้ยาไอ้ยา โคตรเท่ พี่ก้อยรู้ไหมว่าอันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรนะเอ่อทำไมเขาถึงชอบว่ากันว่าแรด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 กันอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้นะทำไมต้องแบบว่าเวลาด่าด่ากันแหมแรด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 อะไรประมาณนี้คือถ้าตัวเมียอยากผสมพันธุ์และตัวผู้ไม่ผสมพันธุ์มันจะขวิดตัวผู้จนตาย เพื่อ
โอ้โห
จริงคือแบบผสมผสมผสมอะไรประมาณนี้นี่เรื่องจริง
ต้องการแล้วภาษา
ใช่นี่เรื่องจริงนะก้อย
เฮ้ยแต่ว่าความหมายแรกของหนูอะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะความหมายแรกของหนูคือแบบสมัยเด็กๆก็คือใส่กระโปรงสั้น แบบพ่อแม่ไม่ชอบหรือใส่กางเกงขาสั้นแต่งตัวโป๊อย่างเงี้ยจะบอกว่าแรดเออ
อ๋อ อ๋อแรดจังเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อแต่ถ้าแรดในภาษาสัตว์เนี้ยคือแบบแรดมันชอบไปขอตัวผู้ผสมพันธุ์
ใช่เมื่ออยากผสมพันธุ์จะขวิดตัวผู้ถ้าตัวผู้ไม่ยอมกูขวิดมึงตายเลยกูเอามึงตายอะไรประมาณเนี้ย
อันเนี้ยแรดจริง
ใช่ไหม
หนูอยากรู้ว่าแล้ว สัตว์ที่เขาดินที่หนูไปตอนเด็กๆอะค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เขาไปอยู่ไหนกัน
สัตว์ที่อยู่เขาดินตอนเด็กๆคือตอนนี้เขากำลังจะขยายขยายพื้นที่ที่เขาดินซึ่งย้ายอยู่พื้นที่แถวๆปทุมซึ่งใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก
อืม อ๋อคือย้ายไปอยู่ปทุมเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับคือพวกฮิปโป อย่างแม่มะลิอ่ะฮิปโปตอนนี้ก็อยู่ที่
โอ้ย
อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อ๋อก็ชลบุรีใช่ไหมอ่ะ
ใช่ คือเขาก็จะแบบว่าเอาน้องไปฝากตามสวนสัตว์ไว้ก่อน
หนูสงสารตอนที่เขาแบบตอนอุ้มน้องอ่ะเหมือนแบบอุ้มอุ้มขึ้นรถอ่ะคงแบบ
เฮ้ย ไม่ได้อุ้มเขาก็เดินไปเองแหละรถขนส่งเขาเป็นรถขนส่งใหญ่
อ๋อเหรอ
ใช่เว้ยดูตัวนี้สวยอะ
เขาต้องมีน้ำให้เขาด้วยไหมอะ
ก็เขาก็น่าจะดูแลดีแหละ แล้วเดี๋ยว เวลาสวนสัตว์มาเปิดนะครับผม เขาดินไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อเรียกเขาดินหรือเปล่า ถ้าเปิดเดี๋ยวเราไปวันแรกเลยไหม
ไป
นี
จะบอกว่าเขาดินเนี่ยคือเป็นอมตะนะพี่เป็นอมตะแบบ
่ ใช่
คือเอาง่ายๆคนรุ่นก้อยอ่ะวัยยี่สิบต้นๆอ่ะรู้จัก
ไว้เนาะใช่เหรอยี่สิบต้นไม่ใช่แล้ว พี่นนท์ไปดูกระทู้นะมี เอฟ ซี ถามอยู่เหมือนกันว่า พี่นนท์กับพี่ก้อยเจอกันได้ยังไง ให้พี่ก้อยเล่า
คือเจอกันได้ยังไงก็คือแบบว่า
ยิ้ม
เจอ
เขินเขินอ่าอ่า
คือก้อยอะทำงานอย่างนี้ตอนนั้นไปอีเวนต์ตกปลาป่ะพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้พี่นนท์มาถ่ายตอนนั้นก็แบบหยิ่งมากเพราะแบบเป็นคนแบบ คือแบบไม่ไม่รู้ดีเป็นคนไม่อยากไม่อยากให้ใครรู้จักอะไรเยอะนะตอนนั้นนะนะก็เลยแบบคุยเหมือนแบบ
อ๋อ
คุยพูดคำพูดคุยคำพูดคำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าพี่ก้อยพูดไม่เก่ง
ใช่พูดไม่ค่อยเก่ง
พอรู้สึกพี่นนท์นะเออ
พูดไม่เก่งเพราะหนึ่งเรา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 ก็ต้องแบบมีกำแพงนิดนึงเฮ้ยแบบ
อ่า
เออพี่นนท์แล้วดูหน้าแกดิหน้าหนวดอย่างเงี้ยเดินเข้ามาตกใจไหมล่ะ
ตกใจที่ไหน
นั่นแหละก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยแล้วพอแล้วก็เลยขอ add เฟซไว้เพราะว่าแบบเออพี่นนท์ก็แบบเหมือนเห็นอะไรในตัวก้อยสักอย่างแบบว่ามีอะไรซ่อนอยู่อะไรอย่างงี้พอผ่านไปหนึ่งปีอย่างเงี้ยพี่นนท์ก็แบบเออแบบทักมาคุยใช่พี่นนท์ทักมาคุยแบบทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ เรารู้จักกันสองปีแล้วเนาะ แน่สองปีแล้ว
แต่คือมีเฟซกันนะ add ไว้ก็เป็นคน
ใช่
เรียกว่าเป็น contact ดีๆนี่ก็ติดตามพี่นนท์อยู่คือเหมือนแบบต่างคนต่างติดตามอะไรอย่างงี้
เหรอ เหรอ
ใช่ติดตาม แล้วพอแบบอ๋อพอมารู้จักพี่นนท์จริงๆอ๋อพี่นนท์เป็นเป็นคนที่แย่กว่าที่คิด
อืมเหมือนกันเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็รู้จักพี่ก้อยก็แบบเฮ้ยพี่ก้อยน่าจะดีกว่านี้นะอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ใช่แบบเออพี่นนท์แบบพี่นนท์น่ารัก
อ๋อ แล้วก็ขอบอกเลยนะว่าพี่ก้อยอะจีบพี่นนท์ก่อนด้วย
โอ๊ยพี่นนท์ทักมาหาหนูก่อนหนูจะแคปให้คนดูอ่าน
อ๋อเหรอ พี่ก้อยจีบพี่นนท์ก่อนยังไงพี่นนท์ก็ไม่ยอม
ไม่จริง
จริง
รู้ไหมว่ากวางอ่ะ ใช่กวางไหมเนี่ยสิ่งที่สวยเลยนะก็คือเขานะ
ครับฮะ
เขา
เขาสวยใช่ไหมแล้วเราไม่สวยเหรอ
ก้อยสวยก็ไม่ก้อยน่ารัก
อ๋อ อ้าว
ก้อยไม่สวยใช่ไหมคะแต่ก้อยน่ารัก มันมาก
พูดพูดเองเลยเองเนาะ
จะบอกว่ากวางเนี่ย เป็นเป็นสัตว์ที่เขาว่าสวยเขาที่มันงอกมาแต่แบบว่าเหมือนเป็นสัตว์สงวนแล้วเนาะเพราะว่าคนชอบตัดเขากวางอ่ะไปแบบไปโชว์ไปทำไปทำมันทำอะไรได้บ้างอะเขากวาง
ใช่ ประดับประดับและเขาอ่อนก็เป็นยาด้วยแต่นี้เป็นยาจริง
เนาะ ใช่แต่แต่ที่เนี่ยเขาสวยทุกตัวเลยดูดิอุ้ยเหมือนในสโนไวท์เลยอะสัตว์พวกนั้นน่ะกวาง
ๆใช่ สโนไวท์สโนไวท์กับคุณแค่ทั้งเจ็ดเฮ้ย
สโนไวท์กับคนแคระ เฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
นี่เผือกอะเหมือนตัวเผือกด้วย
ถ้าหนูลงไปคือใช่เลยนะ
ทำไมอะ
สโนไวท์แล้วฝนเพื่อน
โอ้สโนไวท์สโนไวท์ที่ทำรองเท้าหายปะ
ซินเดอเรลล่า
อ้าวเหรอ คนละเรื่องกันละใช้เสียง
มันนอนครับ
ทำไมต้องนอนยกขา
สบายเขาแหละ อุ้ยน่ารักว่ะไปพี่นนท์ลงไปเชือด
ไปเกา ไปเกาดีไหมเชื่อไหมอะพี่อยากเลี้ยงสิงโตมากเลยอะ
จังเลยอ่ะ พอก่อน
จริงๆอะ
ให้มันกินไก่ที่บ้านเล่นเหรอ มีใครอยากให้พี่นนท์เลี้ยงเสือบ้าง
อยากเลี้ยงอะอยากเลี้ยงสิงโตอะ
สิงโต
เดี๋ยวจะให้พี่ก้อยไปเล่นเอาวะกล้าเล่นปะ
ไม่กล้า
ใหญ่มากอันนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแล คงคงแบบว่าดูว่าไม่ให้เราลงจากรถอะไรประมาณนี้เข้าเรื่องสิงโตอีกแล้วพี่ก้อย
ทำไมคะ
รู้ไหมว่าวันหนึ่งสิงโตตัวผู้เนี่ย นอนแบบประมาณยี่สิบชั่วโมงอะ ส่วนมากจะนอน
ถ้าเป็นคนนี้เปรียบว่านอนจนโง่นะ
และก็ผสมพันธุ์
อยากให้พี่นนท์เปิดคาเฟ่จังเลยอะ
คาเฟ่ใช่ไหมขายอะไรดีอะ
คาเฟ่ exotic
เนี่ย
ไทยไทย Thai Exotic คาเฟ่
ก็ต้องให้สมาชิกทั้งบ้านดูพี่นนท์เยอะๆพี่นนท์จะได้เก็บตังค์เปิดคาเฟ่
แต่หนูว่า แต่หนูว่าพี่นนท์เปิดได้เนาะ
แต่ไม่รู้จะมีใครมาเที่ยวเปล่า
มี
ใคร
เยอะแยะนี่ไง เอฟ ซี ไปเที่ยวเยอะแยะมี
อืมไปเที่ยว เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก้าออกรถใหม่แล้ว
เฮ้ยก็ว่าจะมาไถ่ตังค์พี่นนท์อยู่
อ๋อพี่อพี่ก้าออกรถใหม่
โอนมาสองแสนสิพี่นนท์
พาไปเที่ยวนะอ่ะเอาไปสองร้อยก่อน
พี่นนท์บอกให้มากกว่านั้นสองร้อยมันเศษเงิน
ห้ามลงจากรถนะครับเสืออันตรายมากตอนนี้พี่นนท์ยังไม่เห็นสักตัวเลย
หนูเห็นแล้วหนูจะพาไป
อยู่ไหนจ๊ะ เสือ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 
หนึ่งสองสาม
โอ้เอากล้องตัวนี้มาไม่ค่อยนั่นเลยปกติต้องเอาพี่อ่านมาด้วย
วันนี้พี่อ่านไม่ได้มา
พี่อ่านต้องยืดเอ้ยพี่พี่ก้อยยืดแขนไปดิ พี่ก้อยเป็นคนที่ขับรถไม่นิ่มเลยนะ บอกเลย นี่จะอ้วกอยู่แล้ว ไม่ต้องโทษรถอันนี้เราโทษคน
รถหนูมันไม่นิ่ม
ซาเล้งพี่นิ่มกว่าอยู่ป่ะ
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอ
อังโก สมัยพีททองเจือเล่น
จริงป่ะ
หนูยังเด็กๆอยู่เลย
พี่ก็ยังเด็กๆเหมือนกันเพราะเรารุ่นเดียวกัน
เหรอ
ใช่อันนี้เป็นโซนฮิปโปโปตอรัส
ฮะ
ฮิปโปโปตอรัส
ฮิปโปโปทอมัสโทมัสโทมัส
ไม่รู้จริงเหรอ ฮิปโปโปเตมัส
ก็ใช่ไง
เอ้า
เดมัสโทมัส
แล้วเมื่อกี้อ่านว่าอะไรโทมัสทามัส
ก็ไม่รู้ว่าหนูกลัวพูดผิดอ่ะ
กูพูดผิด เราก็จะเล่นมุก
ฮิปโปโปเตมัส
เออเราอุตส่าห์เล่นมุกแบบว่าเออพูดผิดไว้ฮิปโปโปอะไรวะเมื่อกี้
โทมัส
เฮ้ยฮิปโปโปตอรัส
ตอรัส
เออจริงๆบทก็ต้องบอกว่าฮิปโปโปเตมัส
อ๋อโอเคโอเค
เออโอเคอันนี้ อันนี้คือโซนฮิปโปโปตอมัส
ไม่ฮิปโปเตมัส
อืม สมบูรณ์แบบฮิปโปเลือดสีอะไร
มันเดินอุ้ยฮะ
ฮิปโปเลือดสีอะไร
สีแดง
รู้ได้ไง
พี่ลองเจาะเลือดพี่ดิ
ไปพูดผิดฮิปโปเหงื่อสีอะไร
สีดำ
สีแดง
ทำไม
ฮิปโปเหงื่อสีแดงก้อย
เอาความจริงมุกปะเนี่ย
ไม่มุกนี่เรื่องจริง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นสีแดง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะธรรมชาติอะฮิปโปเหงื่อสีแดง
หาภาพให้หน่อยดิ
อย่าหาภาพขึ้นไป จริง เคยไปถ่ายที่ภูเทียนด้วย มันอยู่ในโรงมันร้อนเหงื่อมันออกหน้าเลยเหงื่อเป็นสีแดง
สีแดงเหรอแดงเลือดไหมอ่ะ
ใช่ แดงอ่อนๆ เหมือนเหมือนเฮบูบอย
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
จะพายอะไร
บอกทำไมวะ บอกไม่รู้สิ
ถ้าบอกก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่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 มี
ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวเราไปกับโอ๊ยตะกุกตะกะ
ตะกุตะกักตะกุตะกัก
เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหม
หาหมี
หมีหา
หูหมี
เฮ้ยหมีหายเฮ้ย
ต่างประเทศจะเป็นหมีกิสลี่
จริงปะเนี่ย
จริงหมีกิสลี่
ขึ้นภาพด้วย
อ่ะขึ้นภาพหมีกิสลี่พูดสิ
มีกิสลี
no กิสลี่
กิสลี
no no หมีกิสลี่กิสลี่
มีกิสลีกิสลีกิสลีแบร์
กิสลี่แบบ กิสลี่
กิสลีแบร์
oh yeah
ต่อไปเปลี่ยนเป็นรายการตลกเหอะ
ครับ
พี่นนท์ถ้าหนูพูดไปอย่าโกรธเชียวนะ
อ่ะ
พี่นนท์ค้าอยู่นะ
หมีอะไรจะหน้าตาดีอย่างนี้ว้า ช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
จากนี้
ขอเชิญทุกท่านพับกบ
พบกับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคจอดหน้าด้านครับผม
จอดด้านหน้า
อ๋อด้านหน้า มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
มีด
อะไรวะ
อีโต้ ติดคุก
ฮ่องกง
ล่ามโซ่
ดูคนเสียเขาถอยกันรอบเดียว
นี่สุดยอด
ปัง
ปังปังคืออะไร
รถชน
ชน คุณเซียน โอ้มีเซ็นเซอร์ด้วย ไอ้ยะ
รถพี่นนท์ไม่มี
มี ปุบ
คือชนแล้ว
อืมใช่
ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปหน้าด้านกันครับ
ด้านหน้ากันค่ะ
อ๋อ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทำไมคะ
อุ๊ย กระแทกกล้องนี่ไงแบกของ
โอ้เยอะเลยโซนไหนเนี่ย
Safari world แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นโซนที่แบบแสดงโชว์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเพราะเราซื้อบัตรไปแล้ว
เฮ้ยบัตรเอามาปะเนี่ย เอาแล้วว่าอยู่หน้ารถอะ
เอามาเอามานี่
ใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่
ใช่โอเคโอ้รอดไป นึกว่าจะให้พี่ก้อยวิ่งไปเอาที่รถซะแล้ว
ไม่ไม่
หาที่ร่มๆดีกว่าหิวยัง
ใช่ หิวแล้ว
หาแล้วกินกันดีกว่า
หนูมีแล้ว
แล้วพี่เรามียัง
มีแล้ว
มีแล้วอ๋อเอามาเผื่อพี่ด้วยเหรอ
ทำไมหนู เอามาสิกินให้หมดนะถ้ากินไม่หมดดอนแน่
พี่นนท์ว่าพี่ก้อยไม่ได้มาน่าจะยี่สิบปีมั้งตอนนั้นตอนตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อย่าเอาตัวเองเป็นหัดฐานมันตัวเองอ่ะสามสิบปีตอนนั้นหนอประมาณปปสามอ่ะมันตื่นเต้นมากเลยนะตอนเด็กๆที่มา
ปสามนี่มันไม่ใช่สิบปีแล้วนะปสามอายุเท่าไหร่
ปสามหรอ
ปสามยังไม่ถึงสิบขวบนะเฮ้ย
ก็ สิบก็เกือบยี่สิบปีแล้วอะ
เออ ช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
จากนี้ไป
อ๋อโอเคไม่เล่นแล้ว หิวข้าวกันแล้ว
<laughs> หิวค่ะ จะบอกว่าวันนี้ มีเนื้อมาเลี้ยงพี่
จริงปะ
ใช่ค่ะ
เนื้อแบบไหน
เนื้อแบบทานล่าเนื้อ
พาราเนื้อใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ อ่านี่จากร้านทานล่าเนื้อค่ะ เป็นร้านรุ่นพี่ก็เองนะคะ ส่งอาหารมาให้ทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทานฝรั่งนะคะ กินกับซอสตัวนี้นี่เลย
ลาวซอส ลาวซอสคล้ายๆซอสลาวไหม
เฮ้อ
อ้าวเหรอ
อะไรเนี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ลาว
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่
อ่า
กินกับตัวนี้
เอาไว้ตัวนี้
เดี๋ยวเรามาชิมค่อยชิม
อ่าแล้วต่อไปมีอะไรครับ
ถัดมานะคะ เป็นพานญี่ปุ่นตัวนี้
โอ้โห
ตัวนี้นะคะจะเป็นกินกับซอสแกงกะหรี่
ซอสซอสอะไรนะ
ซอสแกงกะหรี่
เหมือนเหมือนพูดไม่เต็มปากเนาะ
ซอสแกงกะหรี่
อ๋อชัดเจน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมกัน ก็จะมีเครื่องเคียงก็จะเป็น
อ่า
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเนี้ย
อ่าฮะ พี่ก้อย ขอหอมหน่อย
อุ้ยอ่ะ
ว่าขอหอมขอหอมอันนี้แหม
อ๋อโอเค อร่อยอะต่อไปเป็นพานไทยพี่นนท์น่าจะชอบ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นเนื้อซอเอ่อเนื้อ ใส่กับหอมแล้วก็ขิงดองเอาไว้แบบตัดกันอะ
อ่า
แล้วก็มีผักกาดกินกับจิ้มแจ่ว อันเนี้ยพี่นนท์ชอบ
จิ้มแจ่ว
แล้วอันนี้อันนี้เป็นอะไรอะเป็นอกไก่
อกไก่
อกไก่นะคะ ตัวนี้เป็นอกไก่ซูวีฉ่ำนุ่ม
อือหือทานกับ
เขาแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อือ หือ
เฮ้ยเอาจริงป่ะไม่ต้องจิ้มมันก็นุ่มเนาะพี่นนท์
เฮ้ยทำไมมันนิ่มเงี้ยพี่รู้แล้วทำไมมันนุ่ม มันโดนซ้อมก่อน
แล้วนี้เป็น highlight of the day เป็นข้าวหน้าลิ้นวัว อันเนี้ยที่สุดพี่นนท์ต้องชอบ พี่นนท์เคยกินไหม
อันนี้แน่เลยที่มีใน เค เอฟ ซี ใช่ไหมมันบด
ไม่ใช่
อ้าว
ไข่ดองน้ำปลาเคยกินไหมอ่ะ
เอาเหรอ เคย
ชอบไหม
ชอบ
หนูว่าแล้วถ้าเขาให้
ชอบปะก็ชอบปะ
ชอบชอบไข่หรือชอบพี่
เอ้ยมือสั่นแล้วเนี่ย
ไอ
เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจอยู่ตามกรุงเทพกรุงเทพจะสั่งเขาเขาส่งได้ปะ
ส่งได้ค่ะในกรุงเทพนะคะแล้วก็มีคนละครึ่งนะคะ
เหรอ มีคนละครึ่งด้วย
กล่องชุดละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยว แปะชื่อเพจไว้ให้นะคะทานล่าเนื้อใช่ค่ะเวลารุ่นพี่พี่เต๋ากินแล้วนะ
มีเพจด้วย ผ่านล่าเนื้อ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เพื่อมาให้เป็นการเสียนาฬิกา
เลยเหรอ
เอาเวลาเรามารับประทานกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้แรงเดินกันข้างในนู้นเนี่ยอันนี้คือด้านในเข้าเอาอาหารเข้าไม่ได้นะเราเลยต้องมาจุดนัดตรงนี้จุดนัดพบ เอาละลุย ฮึบฮึบ หือ มา
ป้อนเหรอ อ้าว
หือ
เกลียดมาก
ไปแกล้งเขา
อ่ะเดี๋ยวขอขอพูดก่อน
อ่า
ไปนกเสร็จหนูอยากไปอันเนี้ย
ตอนนี้
River Safari
อ่าได้
ที่มันแบบเป็นเรือ
อ่าฮะ
นะ
ตอนนี้กี่โมง
สามโมงสิบ
อ้าวใกล้แล้วสิไปลุย
ไป
เหมือน มีพลังงานบางอย่างทำให้พี่ก้อยของขึ้น ได้ยินได้ได้ยินเสียงไหมครับ เข้ามาถึงกลัวนกล่ะ
ไม่รู้ว่ามันเคยจิกอ่ะ
ไม่จิกหรอกน่ารักจะตายน้องอ่ะใช่ไหม
เอาจริงป่ะไม่คิดว่าจะเลี้ยงนก
คิดว่า พี่ก้อยทำถูกแล้วมาเนี่ย มายืนใกล้ๆคิดว่าจะเลี้ยงนก
คิดว่าจะเลี้ยงนกเพราะเรากลัวนกเรากลัวแล้วต้องเลี้ยงอันนั้น
ถูกต้อง
อันนี้เรื่องจริง
สมกับที่มาถ่ายคลิปกับพี่นนท์จริงๆเพราะว่า พี่นนท์ก็กลัวงูถึงเลี้ยงงูแล้วก็กลายเป็นไม่กลัวเมื่อก่อนก็กลัวงูปะ
ใช่
ก็กลัว
กลัว
คิดอยู่นะ
รอคนซื้อให้
เดี๋ยวซื้อนกกระจอกให้ไปไปเจเจ ไปดูนกกระจอก
รอคนซื้อให้ เออพ่อถามไอพี่สาวถามว่า แล้วจะเลี้ยงอะไรเพิ่มเลี้ยงหมาแล้ว
จะเลี้ยงอะไรเพิ่ม
ตอนแรกตอบงูแล้วคนกลัวก็เลยเออดูละนก
นกเฮ้ยนี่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 
มันไม่บินหรอ
ขอดูก่อนว่าทำไมถึงไม่บิน เขาขีบปีกด้านข้างหนึ่งครับเขาเลยไม่บิน
อ๋อก็คือกันหนีอะเนาะ
ใช่ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเป็นการเอ่อตัดอิสรภาพนะ การอยู่ตรงนี้แล้วเขาตัดปีกเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าตัดปีกต้องเรียกว่าขีบปีก
ขีบปีก
แค่ขนไม่เจ็บ คือถ้าเขาบินมันจะไป โดนหมาโดนแมวไปชนนู่นชนนี่จะตายจะเสียชีวิต เขาเลยขีบปีก
แต่แล้วอย่างนี้เขาบินได้ไหมก็บินได้ไม่สูง
บินได้แต่หมุน คือขีบครั้งเดียวมันไม่ balance ไงใช่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
สิงโตเออสิง
เออในสิงโต แต่สิ่งที่สะดุดตามากกว่าสิงโตนะครับผม นู่น จู่ม้า
จู่มาอุ้ยยานมากอ่ะ
อะไรนะ
ยานมากอ่ะ
เข้าใจเปรียบเทียบนะ
อุ้ยจู่หมายานอ่ะ
มาตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียมั้งเนี่ย
สักขนาดนั้นใช่ไหม
เป็นมาแคะค่ะ
คือพอดีเราจะไม่โฟกัสนะครับเราจะไม่โฟกัสตรงนั้นนะครับผม ไปดีกว่า เฮ้ยเขามีป้อนม้าด้วยเหรอ หนึ่งร้อยบาทอาหารเลี้ยงม้านะครับ
ลูกวอ
ศาลาชมจระเข้
เดี๋ยวเข้าไปดู
ไปดูสิ โอ้โหอยู่ตรงนี้ เฮ้ยตายสิจอร์ด เหมือนสมเสร็จที่บ้านเลยอะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
โอ้โหตัวเบลอเลย ตัวเสือเหมือนเนตรนารีไหม เฮ้ยเนตรนารีเขาตะเบะไหม
ไม่ตะเบะอ่ะแต่อย่างนี้ป่ะ
กี่นิ้ว
ไม่รู้สองหรือหนึ่ง
อ้าวไม่รู้ โอ้ยเดี๋ยวจับทำน้ำมันจิ้งเหลนนั่นเลยพี่ก้อยรู้จักน้ำมันจิ้งเหลนป่ะเอาไปทำอะไร
รู้จัก ยาเสน่ห์ปะ ใช่ปะ
เอาละครับพี่ก้อยบอกน้ำมันจิ้งเหลนเป็นยาเสน่ห์ครับผม
คืออะไรอ่ะ
คอยดูคอมเมนต์แล้วกันนะพี่ก้อยถามพี่ก้อยถามเพื่อนๆเนี่ย
น้ำเอ่อน้ำยาจิ้งยาจิ้งเหลน
น้ำมัน
น้ำมันจิ้งเหลนคืออะไรคะ
เออตอบด้วยนะคะ
คืออะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวให้พี่ก้อยไปอ่านคอมเมนต์นะคะ
ตอบแบบดีๆนะอย่าด่าว่าโง่นะ
Animal Cafe
เขาแจกฟรีปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมคนเยอะจัง
เออ คนเยอะคือเข้ามาเอาแอร์ป่ะ หูไอติมน่ากินน่ะ โดนปล้นนะครับโอ้โห เป็นไงบ้าง โอ้โหฟิน ฟิน เหนื่อยไหม
เฮ้ยดีดีดี
ร้อนไหม
อ๋อ
เยี่ยมอันนี้กาแฟถามว่าร้อนไหม
อ๋อฟังเป็นร้อนไหม
ดูแล้วไปแล้ว
ร้อนไหม
อ่าฮะ
กาแฟเย็น
ขอบคุณครับ เคยเห็นผีกองกอยไหมที่แบบเขาแปะผีจีนอะ
อ๋อ
แปะพยันปุ๊บแล้วมันจะไม่โดดอะ
เคย
เคยดูทันไหม
พี่มันนานมากเลยนะ
ใช่คือเมื่อก่อนคือแบบว่าสงสัยว่าทำไมผีจีนต้องทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดอย่างเงี้ย
ต้องกั้นหายใจ
ไม่งั้นผีจะไม่ได้กิน
ใช่พี่จะได้ไม่เกี่ยวกับกั้นหายใจ
อ๋อแต่พอแปะพยันเสร็จปุ๊บ
หยุดเลยเอออยากดูเลยอ่ะ
หยุดเลยป่ะ เออมันเรื่องอะไรปะวุ้นจิ้นเหรอ
ไม่รู้เอ้ยขึ้นภาพมาเลย
เออขึ้นภาพมาเลยผีกองกอยจำความได้คือตอนเด็กที่สุดได้เงินไปน้อยที่สุดเท่าไหร่
สิบบาทสิบบาทสิบห้าบาทต่ออนุบาล
อ๋อ
แต่ไม่ได้ใช้ตังค์เลยนะ
มาเก็บ
เก็บ มีตังค์สามร้อยดีใจมากเลยนะ
จริงเหรอ
เอาก็แบบพี่เก็บวันละสิบบาท
ใช่
ตอนนี้เหรอมีสามร้อย พี่นนท์พี่นนท์เจ็ดสองหก
แค่นี้นะ ทำไมอ่ะ